ปิยเวชวิตามินซีเลมอน เปรี้ยวซ่า สดชื่น ได้ประโยชน์เต็มๆ ดื่มทุกวันมั่นใจ พร้อมออกรถใหม่ที่งานมอเตอร์โชว์ด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
Such a fool, but I don't have the will to run from you.
สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic อีกหนึ่งไฮไลท์ของบูธฟอร์ดในวันนี้นะครับ นี่คือเจ้า Ford Ranger Raptor เครื่องยนต์ดีเซล กลับมาทำตลาดแล้วนะครับ ในตัว All New Ford Ranger นะ เดิมมีเครื่อง วี หก สามพัน ทำตลาดหลายๆ คนเรียกร้องดีเซลเมื่อไหร่จะกลับมาดีเซลมาแล้ว ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาแรงไหมราคาแรงนะ แต่ถ้าเทียบกับเจ้าเบนซิน ราคาเบนซินนั่นล้านเก้าแต่ตัวนี้ล้านเจ็ดออปชั่นไม่เหมือนกัน เครื่องยนต์แตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ออปชั่นของเจ้าดีเซลก็แตกต่างกับออปชั่นของเจ้าเครื่องยนต์เบนซิน วี หก เหมือนกัน ราคา สองแสน บาทมีผลครับท่านผู้ชมครับว่าอะไรแตกต่างกันบ้าง แต่ถ้าเทียบกับเจ้า Raptor ดีเซลตัวเดิมโฉมเดิม All New Ranger Raptor Diesel โฉมนี้เพิ่มมาไม่น้อยนะ อย่างไรก็ตามเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมแล้วครับท่านผู้ชมครับ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร คุณยังได้พละกำลังเดิม คุณยังได้ความเป็นไดโนเสาร์ของเครื่องตัวนี้เหมือนเดิม เรามาไล่ดูกันดีกว่าว่าเจ้า Raptor ดีเซลนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับตัวเก่า และมีอะไรที่ลดลงเมื่อเทียบกับเบนซิน หน้าตากระจังดุว่ะ Raptor โหชอบมาก Ford นะครับ เขียนว่า Ford ชอบมากชอบมากอันนี้ กล้องหน้ามากล้องมองรอบคันมีให้คุณอยู่แล้วนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติใส่มาให้อยู่แล้ว ระบบความปลอดภัยไฮเทคมาเต็มตามสไตล์ของ Ford อยู่แล้วนะครับ Adaptive Cruise Control มีมาให้จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ ดึงพวงมาลัยกลับเข้ามาอยู่ในเลนนะครับ เตือนรถออกนอกเลนมีให้คุณ รักษารถอยู่กลางเลนก็ใส่มาด้วย เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์กะระยะ มีระบบช่วยถอยจอดมาด้วยนะ เพราะระบบช่วยถอยจอดจะมาพร้อมกับอีกหนึ่งระบบภายในรถ เดี๋ยวผมจะไปบอกให้ฟังว่าคืออะไร แต่นี่สวยว่ะ ดีดุส่วนตัวแล้วผมชอบความเป็น Raptor ดีเซลมากกว่าเบนซินอีกนะครับ มันขับดิบกว่านะ และมาถึงจุดเปลี่ยนแปลงจุดที่หนึ่งนะครับ ยังไม่ถึงนะนี่ซุ้มล้อนี่ซุ้มล้อยังเหมือนเดิม ลายแม็กยางใช้ บี เอฟ Goodrich เหมือนเดิม ลายล้อแม็กนะครับ ดูด้านนะสีดำสเปคยางเหมือนเดิมนะ ยี่ห้อเดิม บี เอฟ Goodrich นะครับ All Terrain เค โอ ทู ตัวนี้พิสูจน์ตัวเองมาอยู่แล้วว่าดุดันแน่นอน ผ่านการใช้งานมากมายนะครับ ไม่มีปัญหาตัวยางล้อ ซีรีส์ยางล้อเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องกังวลแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อเทียบกับเจ้า วี หก สามพัน ซีซี นะ ตัวเบนซินคือช่วงล่าง ตัวนี้ได้ช่วงล่างตัวเดิมเหมือนตัวเก่า แต่สิ่งที่หายไปเมื่อเทียบกับตัว วี หก เครื่อง สามพัน ก็คือในเรื่องของ Live Valve หายไป ช่วงล่างเปลี่ยนแปลงนะ นุ่มนวลหายไปแน่นอน Live Valve หายไป สิ่งที่ Live Valve หายไปจะทำให้ระบบอะไรหายไป จะทำให้ระบบปรับช่วงล่างไฟฟ้าหายไป เมื่อเทียบกับตัวท็อป วี หก ตัวท็อปช่วงล่างไฟฟ้าหายไปแล้ว ช่วงล่างสปอร์ตไม่มี normal ไม่มา มาเป็นช่วงล่างพื้นฐานแบบนี้ คือสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่เดิมๆที่ให้มาเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ เขาพิสูจน์ตัวเขาเองอยู่แล้ว เราพาเจ้าตัวเก่าเนี่ยไปบุกป่าฝ่าดงไปลุยกันมามากมายช่วงล่างเดิมๆเอาอยู่นะครับ นี่สีดำแบบนี้ สีส้มครับกล้องมารอบคันมีมาให้คุณอยู่แล้ว เป็นทรายตัวนี้เหมือนเดิมนะทำเป็นทรายแบบนี้ ฉีดน้ำล้างทำความสะอาดโคลนง่าย เพราะเป็นรูเป็นร่องนะครับ keyless มีมาให้นะ ตรงนี้ไม่น่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่อยากให้มี roll bar นะครับ roll bar ไม่มีอันนี้น่าเสียดายน่าจะมี roll bar ท้ายเหมือนเดิมมีคำว่า Raptor สติกเกอร์เหมือนเดิมนะครับ นี่คือส่วนท้ายรถนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ด้านท้ายเขายังคงเหมือนเดิมนะ เหมือนเจ้า Next Gen ทั่วไป กล้องหลังมีมาให้นี่เหยียบขึ้นได้ครับ คือสไตล์เขาอะชอบอยู่แล้วนะครับ มีตัวลากนะห่วงเกี่ยวเซ็นเซอร์มีมาให้ มือจับนะ นี่มีไฟทับทิม เฮ้ย ตัวช่วยตัวช่วยตัวช่วยผ่อนแรงและที่สำคัญเขามีนี่ฝาปิดไฟฟ้านะครับ นี่ตัวนี้ฝาปิดไฟฟ้ามีมาให้คุณด้วยในเจ้า Ranger Raptor สองจุดศูนย์ Diesel ในตัว Next Gen นะครับ มีฝาปิดฝาท้ายไฟฟ้ามาให้คุณด้วยไปเดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่าครับท่านผู้ชมครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะและมีออปชันอะไรที่เพิ่มเติมมาและมันน่าสนใจหรือเปล่าครับนี่ครับเข้ามาผมชอบมากบันไดชายบันไดที่มันเหยียบง่ายๆแบบนี้ แล้วมันไม่ลื่นนะครับความเป็น Raptor ยังโดดเด่นอยู่นะ ใหญ่สบาย legroom เบาะนะครับ มีความเป็น Raptor ชัดเจนในสไตล์นี้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นหนังแบบ Alcantara ตรงนี้เป็น Alcantara นั่นนี่เป็นเบาะ แบบ พี วี ซี นะครับ แบบสังเคราะห์ นะ headroom โคตรใหญ่ มือจงมือจับมาครบ รถพวกนี้มือจับต้องครบนะครับ เข้าออฟโรดนี่ ที่วางแขนที่พักแขนนะครับ ที่วางแก้วน้ำสองแก้ว ช่องแอร์ทรงเดิมนะ ทรงนี้เป็นเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ นี่ ยู เอส บี A ยู เอส บี ซี ได้ ยู เอส บี ซี มาแล้ว นี่ที่ชาร์จไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟเลยนะ ปลั๊กไฟ สองร้อยสามสิบ เลยนะครับ โอ้โห เยอะให้มาดีนะ นั่งสบายเนี่ยนะ เข้าพื้นที่ออฟโรดสบายๆครับ คันนี้ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเหมือนกัน แต่ รถคันนี้นะครับ Next Gen Ford Ranger Raptor ส่งมอบรถได้ในเดือนเมษา มีแน่ๆ แต่ล็อตแรกได้หลักสิบคันเองอ่ะ โอ้โหเสียดายเสียดายนะครับ เฮ้ยเบาะใหม่ เบาะดีไซน์ใหม่ นี่เบาะเบาะหัวเบาะดีไซน์ใหม่ เออเว้ยเฮ้ย เท่ดีเว้ยเฮ้ยเบาะตรงนี้ มาเป็นเว้าแบบนี้ครับท่านผู้ชม เออ อันนี้ดีไซน์ใหม่ หัวหนุน เข้ามาโอเคนะ นี่ไฟ เอ้ยเป็น แอล อี ดี ด้วย นะ เออดีเว้ย เฮ้ย โอเคเว้ย ไปไปดูด้านหน้าดีกว่า ไปดูซิเขาเพิ่มอะไรเข้ามาและเป็นสิ่งที่ผมว่ามันเฉียบมากครับ นี่คือตำแหน่งของผู้ขับนะครับท่านผู้ชมครับ ลายสีส้มที่ดีไซน์ข้างในนี่ก็คือเป็นบุคลิกของ Raptor เขาอยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหมตัดขอบส้ม หลังเบาะมีคำว่า Raptor เขียนไว้ชัดเจนเนี่ยมันเท่ดีว่ะ นะราคาค่าตัว หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน น่าสนใจนะ น่าสนใจไฟฟ้ามาไฟฟ้ามานะครับ แผงข้างประตูนะครับ เป็น soft นะ เนี่ยให้เป็น soft หมดเลยโหให้มันดีว่ะ นอกจากตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น hard ที่วางแก้วน้ำ นะ มาลองดู แหมถ้าเรามีบ้านต่างจังหวัดนะ Raptor อยู่ในโรงรถผมแน่ๆพวงมาลัยนะครับ นี่เขาตั้งล้อไว้นะ มันก็เลยเอียงๆพวงมาลัยเป็น multifunction อยู่แล้วนะครับ แบบสามก้านสวยๆ มีคำว่า Raptor อยู่ตรงนี้ Paddle Shift อยู่นี่โหเท่ว่ะ นะ หน้าจงหน้าจอชัดเจนมี wireless ให้ หน้าจอกลางขนาดใหญ่อยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ที่วางแก้วน้ำสองแก้ว และนี่ ความใหม่ของเขา e-shifter นี่ใส่อยู่ใน Everest มาใส่อยู่ใน Raptor มา สวยงามในตัวดีเซลตัวเก่าไม่มี ตัวใหม่มี e-shifter มาให้ เฉียบ และเมื่อมี e-shifter นี้มาคุณจะได้ระบบอะไรติดมาด้วย คุณก็จะได้ระบบการถอยจอดอัตโนมัติ ช่วยถอยจอดมีมาให้ด้วย ในเจ้า Raptor ใหม่นี้ ระบบขับเคลื่อนเหมือนเดิมทุกประการนะครับ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล สี่ เอ นะครับ เลือกได้ แล้วก็มีโหมด sand โหมด mud โหมด slippery มีมาให้คุณครบ ต่างกันที่ไม่มีระบบปรับช่วงล่างไฟฟ้า แต่ไม่เป็นไร ผมชอบ feeling ของช่วงล่างที่เป็นดีเซลมากกว่า มันดูแน่น มันดูตึงตังดีอ่ะ พอมันเป็นช่วงล่างไฟฟ้าแล้วมันนุ่มไปนี่คือผมนะ ผมว่าช่วงล่างไฟฟ้ามันขับแล้วดิบกว่ามันกว่า นะขึ้นมากระจกไฟฟ้านะครับ ปรับออโต้ นะ ไม่มีไฟ อันนี้ ต่อว่าต่อขานกันไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว คุณต้องมีไฟมาให้ด้วยนะครับ อันนี้รถล้านเจ็ดมันต้องมีไฟ นะนี่ อ่าที่วาง ที่ใส่แว่นตานะครับนี่ก็ นะครับนี่ แอล อี ดี แท้ๆสวย นะแล้วก็นี่เป็นตัวต่อระบบไฟเพิ่มเติมนะครับตัวต่อระบบไฟเพิ่มเติมนะครับไม่ต้องไปเชื่อมต่อไม่ต้องไปตัดต่อเองนะครับมาเชื่อมต่อที่นี่นี่ครับดีมาก นี่มือจงมือจับมันดีนะ อยากไปลองขับเหมือนกันนะ ว่า Raptor ผมขับ Raptor ที่นามิเบียเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะตัวนั้นก็เป็น e-shifter ก็ขับโอเคดี smooth ดีแต่ว่ามันเราไม่ค่อยถนัดอะเดินหน้าถอยหลังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ยังไม่คล่องแต่ไม่ได้ว่าไม่ดีนะ smooth โคตรๆอยากลองกับตัวเครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกันว่าเมื่อมาลองกับเครื่องยนต์ดีเซลแล้วเนี่ยเป็นยังไง smooth ไหมเพราะเครื่องตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะลากรอบจัดๆอยู่อยากรู้เหมือนกันพอมาเป็นเกียร์สิบ speed แล้วเนี่ยเฮ้ย แล้วมี e-shifter มาคุมด้วยเนี่ยมันจะ smooth มากขึ้นมันจะขับสบายมากขึ้นหรือเปล่าเพราะช่วงล่างเนี่ยกลับมาตึงตังอีกหน่อยหนึ่งแต่เป็นตึงตังที่ถูกจริตกับผมและเป็นตึงตังที่บอกได้เลยว่าไม่กระเด้งกระดอนครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันกับเจ้าคันนี้หน่อยดีกว่า Ford Ranger Raptor สองจุดศูนย์ Diesel เกียร์ e-shifter มาแล้วครับผม และนี่ครับท่านผู้ชมครับกับเจ้า Next Gen Ford Ranger Raptor เครื่องยนต์ ดีเซลมาแล้วเพิ่มเติมของที่ได้มาเพิ่มเติมมากกว่ารุ่นนะแต่อย่าไปมองในตัวของ วี หก สามพัน ซี ซี ว่าหายอะไรไปบ้างต้องมองว่าเขาเพิ่มเติมอะไรมาบ้างเมื่อเทียบกับ สองจุดศูนย์ ดีเซลในรุ่นก่อนหน้านี้ซึ่งถือว่าให้มาดีแล้วนะในตัวนี้อันนี้ยอมรับได้แล้วผมอยากลองด้วยว่าพอเป็นเครื่องยนต์เดิมเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ e-shifter ช่วงล่างกลับมาเป็นช่วงล่างตัวเดิมที่ไม่ใช่เป็นช่วงล่าง วี หก แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรมันยังสนุกสนานเหมือนเดิมหรือเปล่าความสนุกสนานของเจ้าเครื่องยนต์ดีเซลจะยังคงอยู่หรือเปล่าและนี่คือ Ford Ranger Raptor สองจุดศูนย์ Diesel Turbo ครับยังไม่บอกว่าดียังไม่บอกว่าคุ้มแต่ขอลองขับก่อนแล้ววันนั้นเราจะมาสรุปกันว่าราคาที่ขยับเพิ่มขึ้นนั้นน่ะคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าครับผมและถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากมาเห็นตัวจริงมาที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งนี้นะไม่ได้มีแค่เจ้า Raptor สองจุดศูนย์ Diesel เท่านั้นยังมี Stormtrak รถกระบะที่แพงที่สุดในบ้านเราวันนี้ ยังมี Ford Everest Wildtrak รถ พี พี วี ที่ขอวัยรุ่นมากขึ้นจากตัว Titanium Plus มาสัมผัสได้ครับแต่ตัวนี้ล็อตแรกสิบกว่าคันเท่านั้นจองเร็วๆนะครับรอยาวแน่นอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ